ครับวิธีเข้าซิปหรือว่าวิธีเข้าเป้านะครับภาษาช่างเขาจะเรียกว่าเข้าเป้านะครับผมนี่นะครับ ให้เราจับขอบสองข้างนี้ให้เสมอกันด้านบนนะครับ ให้เสมอกันนะครับเดี๋ยวนี้ เราก็ให้สาบเนี่ยมันตรงกับเส้นชอล์กที่เราขีดไว้ตอนที่เราทำ pattern นะครับ นี่นะครับ ให้เส้นตรงกันแบบนี้เราก็เอามือบีบไว้ตรงปลายซิปแน่นๆนะครับเนี่ยอย่าให้มันขยับนะครับเสร็จแล้ว บีบไว้แล้วเราก็มาย้ำตรงนี้นะครับมาย้ำตรงสาบนี้นะครับ ย้ำตรงนี้นะครับแล้วก็เย็บ เย็บต่อไปจนถึงด้านหลังเลยนะครับผม เย็บต่อไปจนถึงด้านหลังนะครับทำแบบนี้สองรอบนะครับ ครับพอเย็บเสร็จแล้วเราก็กลับออกมาด้านนี้นะครับแล้วก็เปิดสาบขึ้นมานะครับเนี่ย แล้วเราก็ติดซิป ติดซิปใส่กับสาบข้างซ้ายนะครับ นี่นะครับมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับผม ซิปมันก็จะสอดเข้ามาในช่องที่เราเว้นไว้ตอนที่เข้าขอบซ้ายนะครับ นี่ซิปก็จะเข้ามาในช่องนี้นะครับผม แล้วก็เย็บแบบนี้สองรอบนะครับ ตรงที่มันเกินมานี่เราก็ตัดทิ้งนะครับผม นี้เราก็มาขึ้นสาบนะครับ ภาษาช่างก็จะเรียกว่าขึ้นสาบหรือว่าโค้งสาบนะครับให้เราพับ เข้าไประวังอย่าให้ตรงนี้มันแลบขึ้นมานะครับผม เนี่ยอย่าระวังอย่าให้ตรงนี้แลบขึ้นมาเราก็ย้ำตรงนี้ไว้ก่อน เพื่อให้สาบมันติดกับขอบก่อนนะครับ นี่เราก็ลงเริ่มโค้งลงมาจากข้างบนนี้นะครับ แล้วเราก็เย็บลงมาตรงๆนะครับ มือใหม่ มือใหม่ให้หากระดาษแข็งมามาวางเป็นบล็อกตรงนี้นะครับ จะได้เย็บตรงนะครับจะได้ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับตรงนี้ เย็บลงมาจนถึงช่วงโค้งนะครับ ช่วงโค้งก็ให้เราโค้งสวยๆ รูดซิปขึ้นไปจัดระเบียบด้านล่าง ดูว่าด้านล่างมันสวย ดูว่าด้านล่างมันเข้าที่เข้าทางไหมนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยโค้งทีนี้โค้งสวยๆช้าๆนะครับ ระวังหัวซิปด้วยตรงนี้ เออจำไว้แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะได้ก็จะได้เส้นสาบสวยๆแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับวิธีเข้าสาบวิธีเข้าซิป วิธีโค้งสาบวิธีเข้าซิปนะครับผม